สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ ตอนนี้พี่เสือก็พามาดูกิจการเล็กๆส่วนตัวนะ อีกอาชีพหนึ่งนะ ที่มาทำอยู่ที่กกอก หลายๆท่านก็คงจะเคยได้ยินหรือเคยเห็นมาหลายๆคลิป หลายๆไลฟ์สดที่พี่เสือทำนั่นก็คือเครื่องดื่มสมุนไพร Tiger Herbal Drink นะ หรือน้ำดื่มสมุนไพรของเสือพาไปนั่นเองนะฮะ วันนี้พี่เสือทำน้ำกระเจี๊ยบนะครับผมนะฮะ นี่ฮะ อ้าว หมดแล้วนะ อ๋อ ไม่ใช่ครับ กรอกลงขวดฮะ กรอกลงขวดนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆนะฮะ เปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือบรรจุขวดแล้วนะฮะ แล้วก็อาจจะต้องปิดฝานะครับผมนะฮะ ขั้นตอนต่อไปคือการปิดฝานะครับ กรึบแบบนี้นะครับ กรึบลงไปนะครับ จนให้ได้ยินเสียงครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ต้องเทดูก่อน ลองเอียงดูนะว่ามันจะแน่นสนิทหรือเปล่านะครับ ทุกท่านนะครับ นี่นะฮะ แน่นสนิทแล้วนะผม ไม่ซึมนะครับ ไม่ซึมนะครับ ตอนนี้พี่เสือยังไม่ได้ทำโลโก้ทำแบรนด์นะฮะ เนื่องจากว่ามันต้องใช้เงินลงทุนเนาะนะฮะ แล้วก็ราคาต่อดวงมันก็ค่อนข้างแพงนะครับผมนะฮะ พี่เสือก็เลยใช้ว่าเอาแค่ขวดอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ทำวันต่อวันนะฮะ บรรจุลงขวดก่อนนะครับผมนะฮะ ใครสนใจที่จะสั่งน้ำสมุนไพรนะฮะ เลี้ยงยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นแก้ว หรือเป็นขวดก็ได้นะผมนะฮะ ขวดละ 20 บาท แก้วละ 20 บาท ราคาเท่ากันนะครับ มีกระเจี๊ยบฮะ มะตูม น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งอัญชันนะครับ น้ำใบบัวบก ตะไคร้ใบเตยนะครับ แล้วก็อะไรอีกล่ะ ขายเยอะนะฮะ จนลืมแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเจี๊ยบนะครับ เก๊กฮวยนะครับ เมนูที่อร่อยมากๆเลยคือเก๊กฮวยนะครับ ส่วนที่ขายดีที่สุดนะฮะ ที่ทุกคนติดใจก็คือมัลเบอรี่กับกระเจี๊ยบนะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะ มัลเบอรี่ร่วงนะครับ เพราะเป็นหน้าฝนนะฮะ ตอนนี้ก็จะเน้นทำก็น้ำกระเจี๊ยบกับน้ำเก๊กฮวยนะฮะ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์พี่เสือมาที่ Tiger 2564 นะครับ อุดหนุนพี่เสือได้ที่ไลน์ ID Tiger 2564 นะครับ ขอบคุณครับ